โอ้โห คุณผู้ชมครับ เหลือจะเชื่อเกิดขึ้นอีกครั้งครับสำหรับลิเวอร์พูลครับที่ทำได้ในช่วงนาทีบาปครับเล่าแบบนี้ก่อนครับ ในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก รอบลีกนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านที่สนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลใช้กองหน้าใหม่อย่างอเล็กซานเดอร์อิซักเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็มาร่วมผนึกกำลังกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์กักโป ส่วนผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับจัดเต็มนะครับกริสมัน แล้วก็มีจูลิโนซิเมโอเน่รวมไปถึงรัสปาโดรีในเกมนี้นะครับ บอกได้เลยครับว่าเกมนี้หงแดงออกสตาร์ทเหมือนฝันนะครับ ออกนำตั้งแต่นาทีที่ สี่ ครับ จังหวะฟรีคิกโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ อัดเต็มข้อลูกบอลเนี่ยพุ่งไปฉลับแอนดรูโรเบอร์สันเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ประตูนี้เป็นของเครดิตโรเบอร์สันเนาะ นำหนึ่งศูนย์เร็วมากนะครับ แล้วก็ผ่านไปแค่ หก นาทีเนี่ยลิเวอร์พูลหนีไปเป็น สอง ประตูต่อศูนย์โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับส่งบอลให้กับไรอันกราเฟนแบร์กก่อนที่จะชิ่งคืนนะครับ แล้วก็เป็นซาลาห์ที่หลุดเข้าไปยิง สองศูนย์ บอกได้เลยครับ แฟนลิเวอร์พูลอุ่นใจมากครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเอาชนะคู่ต่อสู้เนี่ย ก็ต้องลุ้นจนถึงนาทีบาปนะครับ อย่าพูดเพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงครับ ท้ายครึ่งแรกครับแอตเลติโกมาดริดมาได้ประตูตีไข่แตกครับ ไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสองครับ จากมาร์กอสยอเรนเต้ครับ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังกลับมาครับ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสหลายรอบนะครับ ที่จะยิงประตูขึ้นนำให้ได้เยอะกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะในนาที หกสิบห้า ผมว่าน่าได้สุดที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ สับไกลแบบเน่งๆ ไปชนคานแบบน่าเหลือเชื่อ พอทำไม่ได้ครับ ก็มาเจอความเขี้ยวของแอตเลติโกมาดริดครับ มาร์กอสยอเรนเต้คนเดิมครับวอลเล่สวน ไปฉลับนะครับ นักเตะของลิเวอร์พูลเสียบตาข่ายเข้าไปครับ ช็อกเลยครับ นาทีแปดสิบเอ็ดแล้วด้วยนะครับแอตเลติโกมาดริดตีเสมอ สอง ประตูต่อสอง ซึ่งแฟนหงแดงลิเวอร์พูลบอกได้เลยช่วงนี้มีความหวังแบบสุดๆ ไม่กลัวครับ บุกหนักมาก ช่วงท้ายเกมนาทีบาป เอาจนได้จริงๆครับ จากจังหวะเตะมุมครับ โดมินิกโซโบสไลครับ เปิดไปตรงกลางครับ จุดนัดพบกับเฟอร์จิลฟันไดครับ โขกเต็มหัวเสียบไปเลยครับ สามประตูต่อสองครับ จังหวะที่ลิเวอร์พูลออกนำนาทีบาปครับ ก็มีจังหวะที่ดิโก้ซิเมโอเน่ครับ โค้ชของแอตมาดริดตะบะแตกครับ ไปมีเรื่องกับแฟนบอลครับ จนผู้ตัดสินเนี่ยต้องควักใบแดงไล่โค้ชชาวเจนไตออกจากซุ้มม้านั่งนะครับ และเวลาที่เหลือก็กลายเป็นลิเวอร์พูลครับ สร้างปาฏิหาริย์ครับเอาชนะแอตเลติโกมาดริดอีกครั้ง สามประตูต่อสอง เรียกได้ว่านี่เป็นเกมนัดที่ห้าแล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นกระแสโด่งดังไปทั่วโลกเลยกับเกมนัดที่ห้าที่หงแดงสามารถโกงความตายในช่วงท้ายเกมได้สำเร็จนะครับคือสถิติออกมาเนี่ยชัดเจนมากครับลิเวอร์พูลในปีนี้นะครับไล่เลียงตั้งแต่ก่อนหน้านี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกับบอร์นมัธก็ทำได้นะครับไล่เลียงมากับนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดก็มาได้ประตูช่วงนาทีบาปนะเป็นประตูชัยนะครับเช็คเช่นเดียวกับอาร์เซนอลนะครับก็มาได้ประตูในฟรีคิกของโซโบสไลครับนาทีแปดสิบสามแล้วก็ก่อนที่จะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเกมกับเบิร์นลี่ย์ก็มาได้จุดโทษนะครับในช่วงนาทีบาปเป็นประตูชัยเหมือนกันก่อนที่เกมกับทีมตราหมีเนี่ยต้องบอกว่ายากนะครับแต่ว่าก็ทำได้สำเร็จนะครับส่งผลให้ลิเวอร์พูลครับเก็บสามแต้มโคตรสำคัญนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่คว้าชัยนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่นัดแรกของการแข่งขันในระบบลีกเลยทีเดียวครับหลังจบเกมนะครับลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดนะครับสื่อต่างประเทศตัดเกรดแบบนี้เลยครับเกมนี้ top form สุดยกให้โมซาลาห์ครับ ทำได้ถึงเก้าคะแนนเต็มนะครับจากการยิงหนึ่งแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับในการแอสซิสต์หนึ่งประตู โดยเกมนี้ก็ต้องบอกว่าฟาร่ามีบทบาทสำคัญนะในการขับเคลื่อนแนวรุกมากๆเลยนะครับแม้ว่า หงเนี่ยจะประเดิมอีซักลงสนามแต่ว่าฟอร์มก็ยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะแต่ซาร่านี่ต้องยอมรับเลยว่าช่วงสิบนาทีแรกของเกมเนี่ยโอ้โหฟอร์มสุดยอดจริงๆทั้งลูกฟรีคิกที่ยิงไปฉลับโรเบอร์สันนะครับจนโรเบอร์สันได้เครดิตทำประตู แล้วก็ประตูที่ซาร่ายิงเองเนี่ยมันช่วยให้หงแดงได้เปรียบคู่ต่อสู้มากๆนะครับ นอกนั้นนะครับคนที่ได้คะแนนรองลงมาก็แน่นอนครับเฟอร์จิลฟานไดค์ครับเกมนี้สุดยอดจริงๆครับ ได้ แปดจุดสอง นะต่างต่างชาติตัดให้ แปดจุดสอง เพราะว่าโอ้โหประตูที่โขกนาทีบาปนี่คือโคตรสำคัญแล้วก็ทำดีแต่โดยรวมนะเกมรับก็แน่นนะครับเกมรุกก็โดดเด่นสำหรับกัปตันทีมหงแดงนะครับเช่นเช่นเดียวกับกองกลางอย่างโดมินิกสโบสไลครับต้องยอมรับจริงว่าช่วงนี้โคตร top form โคตรสำคัญสำหรับหงแดงนะครับคะแนนเท่ากับเวอร์จิลฟานไดค์นะครับ แปดจุดสอง เหมือนกันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะนะครับที่สารพัดประโยชน์ครบเครื่องทั้งลูกนิ่งนะครับหรือพละกำลังที่คอยขับเคลื่อนเกมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ประสานงานกับกาเวนแบกได้อย่างยอดเยี่ยมคือกองกลางของลิเวอร์พูลตอนนี้พลังงานล้นเหลือนะครับกาเวนแบกเองได้ แปดจุดหนึ่ง ก็เป็นรองโซโบสไลแค่นิดเดียว ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับแล้วก็ คนอื่นๆที่คะแนนดีรองลงมานะครับก็เป็นอ่าโรเบอร์สันนะครับที่ขับเคลื่อนเกมนะครับในแบ็คฝั่งซ้ายเนาะทำหน้าที่ได้ดีนะครับได้ เจ็ดจุดเก้า นะครับลงไป แปดสิบหก นาทีส่วน นักเตะที่ได้รับคำชมเป็นพิเศษนะครับก็คือตัวของฟลอเรียนเวียตนะครับเกมนี้เล่นไป เจ็ดสิบสี่ นาทีแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ในการช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเช่นเดียวกับโกนาเต้ก็ได้รับคำชื่นชมเหมือนกันภาพรวมของลิเวอร์พูลนะครับก็มีจุดเด่นนะครับในแง่ของความไม่ยอมแพ้นะครับพยายามบุกแล้วก็สู้จนมาได้ประตูในช่วงนาทีบาปนาทีท้ายๆเนี่ยห้านัดติดแล้วจนตอนนี้เนี่ยเขาตั้งว่าเป็นสล็อตไทม์ไปแล้วนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่ก็ต้องพูดถึงในปีนี้นะครับผมว่าแฟนๆทั่วโลกเองก็คอมเมนต์มาเยอะว่าช่วงนี้เนี่ยดูลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าหัวใจไม่แข็งแรงอย่าดูนะครับแต่ผมว่ามันก็เป็นความตื่นเต้นเนาะเพราะว่าต้องลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วได้ประตูอ่ะผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์นะครับสล็อตไทม์ตอนนี้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับคือในแง่ของการเอาชนะคู่ต่อสู้เนี่ยมันสนุกเร้าใจนะครับมันคือฟุตบอลที่ตื่นเต้นนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่ามันก็มีหลายจุดที่แฟนลิเวอร์พูลเองเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะควรจะต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ในเกมไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาลุ้นในนาทีบาปแบบนี้มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นสำหรับฤดูกาลนี้นะครับของทีมหงส์แดงซึ่ง ผมมองนะ ถ้าชนะมันก็มีปัญหาแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายคนมองก็คือทำไมลิเวอร์พูลยังไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้แบบในเกมไม่ต้องมาลุ้นนาทีบาป ผมบอกแบบนี้ผมว่าจริงๆอ่ะ character ของแต่ละทีมมันไม่เหมือนกัน ผมว่า character ของหงส์แดงปีเนี้ยมันดูมีแบบ มีเอกลักษณ์อะที่ทำให้เกิด การลุ้นการเชียร์นะครับแต่หลายคนก็คงอาจจะมองต่างอยากให้ชนะในเกมไม่ได้ซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับตัวของสล็อตก็น่าจะแก้ปัญหาแหละเพราะว่าถ้ามันลุ้นแบบนี้ทั้งฤดูกาลมันคงจะไม่ดีแน่นะครับแต่เอาเข้าจริงๆนะผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับจากทั่วโลกเลย แฟนๆเองเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าชนะแล้วทำได้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าชนะในเกมไปเลยจบๆไปเลยนะครับแต่ผมว่า เอาตรงๆระบบหนึ่งที่ต้อง เอาให้ขาดก็คือตอนนี้ผมว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยอันนี้อันนี้พูดตอนชนะนะ มันยังไม่ค่อยประสานกันสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะตัวนักเตะที่เสริมเข้ามา คือถ้ามองภาพจากปีที่แล้วกับฟอร์มในพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายคนบอกว่าเออมันดูลงตัวกว่านี้แน่นอนมันลงตัวแน่แต่ว่าปีนี้แนวรุกเนี่ยมันอาจไม่ลงตัวแต่ตัวทีเด็ดมันยังมีเหมือนเดิมเออตัวทีเด็ดที่พร้อมจะยิงประตูในช่วงนาทีบาปมันยังมีเหมือนเดิมมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยังเอาตัวรอดได้ดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสล็อตจะแก้ปัญหา ให้หงแดงกลับมาเป็นผู้ชนะในช่วงเวลาปกติได้หรือไม่นะครับหรือจะต้องพยายาม เอาชนะในช่วงนาทีบาปแบบนี้ต่อไปนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรใครดูเกมนัดนี้อยู่หรือใครตามผลคู่นี้อยู่คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนพบกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ